สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนคุณกรณ์นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทำตัว น้ำสำหรับไล่มดไล่แมลงนะครับ ซึ่งเป็นแบบอินทรีย์นะครับ ไม่ใช่สารเคมีครับผม มีเปลือกไข่อยู่อย่าทิ้งนะครับ หลังจากที่เราประกอบอาหารเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเหลือ อาตัวเปลือกไข่ ส่วนใหญ่เราก็มักจะทิ้งนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขามีประโยชน์มากเลยนะครับ สามารถที่จะทำไปเป็นปุ๋ยนะครับ สำหรับใส่ไม้ประดับต้นไม้ต่างๆ รวมไปถึงนำไปไล่แมลงได้ด้วยนะครับ วิธีการมีอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังเผาเปลือกไข่นะครับ ก็เป็นเนี่ยแหละ อย่างนี้ แล้วก็เผา หลังจากที่เรานำไข่ เปลือกไข่ของเรานะครับ ไปเผาเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมอุปกรณ์ในการผลิตนะครับ ก็มีครกครับผม ครกใหญ่ ครกเล็ก ครกหิน ครกไม้ได้หมดเลยนะครับ ก็คือเราจะบดตัวเปลือกไข่ของเราให้เป็นผงนะครับ มีน้ำเปล่านะครับ แล้วก็ ถ้วยหรือกะละมังหรืออะไรก็ได้ครับ ที่เราจะใช้รอง นะครับ ในการแช่น้ำของเขาเนาะ แล้วก็วันนี้ผมใช้เป็นกระป๋องสเปรย์แบบ เอามาใช้ใหม่นะฮะ เดิมเขาเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์เนาะ ซึ่งหมดไปแล้วนะครับ มีเยอะครับ ช่วงนี้ ช่วงก่อนหน้านี้โควิดนะฮะ เราใช้กันค่อนข้างเยอะ ก็ล้างน้ำนะครับ แล้วก็ติดสติกเกอร์ไว้ว่าเป็นอะไรนะครับ เพื่อให้เรา <laughs> จำได้นะครับ เพราะว่าเราหมักปุ๋ยหมักอะไรไว้เยอะ เดี๋ยวเราจะหลงว่ามันคืออะไรนะครับ เรียบร้อยนะครับ อุปกรณ์ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับ วิธีการก็ ง่ายๆครับ เราก็นำเปลือกไข่ที่เราเผาไว้นะครับ หรือเอาไปปิ้งก็ได้นะครับ ให้เขาเย็นนะครับ แล้วก็เอามา แล้วก็ทำการ บดเลยครับผม เอาให้ละเอียดเป็นผงเลยนะครับ อันนี้ผมโยนลงไปในเตาอย่างที่เห็นนะฮะ มันก็เลยอาจจะแบบดำๆไปสักหน่อย ก็ถือว่าเราใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของไข่ได้หมดเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ นี่นะฮะ บดตัวเปลือกไข่เนี่ยนอกจากที่จะเอามาทำตัว สำหรับไล่มดไล่แมลงแล้วนะครับ จริงๆตัวของเขาเนี่ยด้วยความที่เขาเป็นแคลเซียมเนี่ยมันเป็นสารอาหารชั้นเยี่ยมยอดเลยนะของต้นไม้นะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูว่าเราจะนำไปเป็นปุ๋ยสำหรับต้นไม้ได้อย่างไร เพราะว่าจริงๆผมก็ใส่ผสมในดินที่เราใช้ปลูกบอนสีแล้วก็แคคตัสด้วยนะครับ ซึ่งมีคลิปก่อนหน้านี้ที่ทำออกไปแล้วนะฮะ ก็ไปดูได้นะสำหรับคลิปของการทำผสมดินหมักสำหรับปลูกบอนสีนะฮะ ยิ่งช่วยให้แบบเร่งดอกเร่งอะไรต่างๆได้ดีเลยสำหรับแคลเซียม ยิ่งในแคคตัสนะฮะ ยิ่งดี อ่ะเดี๋ยวเราจะบดให้หมดนะครับถ้าใครขี้เกียจตำนะฮะ เอาไปใส่เครื่องบดได้เลยนะครับ เครื่องบดแบบที่ใช้บดธัญพืชอะไรเงี้ยครับ ใช้ได้เหมือนกันนะ อันนั้นจะละเอียดป่น <laughs> เป็นผุยผงนะฮะ บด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 ตำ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 บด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 ระวังฝุ่นที่ขึ้นมาด้วยนะครับ อาจจะใส่แมสไว้สักนิดนึงก็ดีนะ หลังจากที่ผ่านการตำและบดอย่างดุเดือดมานะฮะ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ใครจะบดให้ละเอียดกว่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตักให้ดู ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราจะใส่น้ำลงไปนะครับ ก็ไข่ เปลือกไข่บดของเราเนี่ยหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็น้ำนะครับ น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละครับ สักประสักสองส่วนนะครับ อันนี้คือสังเกตว่าสีมันจะเป็นดำๆชาโคนิดนึง เพราะว่า เราเอาไปเผาเนาะ แต่ถ้าเอาไปปิ้งให้มันเหลืองๆอย่างเงี้ยฮะ มันก็จะให้สีที่ใสกว่านี้นะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับใช้ได้ โอเค เราก็คน ให้เข้ากันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้นะครับ สักประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะ ให้เขาตกตะกอนนิดนึง แล้วเดี๋ยวเราเอาไปกรอกกันครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมากรอกใส่ ขวดนำไปใช้กัน แต่ว่าเนื่องจากว่าเราใช้ขวดสเปรย์นะฮะ ผมเลยจะกรองก่อนสักนิดหนึ่ง นี่นะฮะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ เอา ไปใช้โรยหน้าต้นไม้ได้นะครับ ไล่แมลงได้เหมือนกันนะครับ เอาละ เดี๋ยวเราก็ ผมใช้สลิงนะครับ กรอกเข้าไปเลย นะฮะ จะเทก็ได้นะครับ ก็เอาให้เต็มครับผม เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว น้ำเปลือกไข่เผานะครับ หรือว่าเปลือกไข่บดนะฮะ ที่เราจะนำไปใช้ในการ ไล่มดไล่แมลงต่างๆนะครับ ดูดีนะฮะ นี่เลย วิธีการใช้นะครับ เราก็ <laughs> ไปฉีดที่รังมดนะครับ นะฮะ ฉีดเยอะฉีดน้อยก็แล้วแต่เลยนะครับ คือตัวของเปลือกไข่เนี่ยเขามีแคลเซียม พอเราไปเผานะครับ แล้วก็แช่น้ำมันจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมไฮดรอกไซด์นะครับ ซึ่งมีความเป็นเบสนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยให้ตัวมดนะครับ ก็จะ ย้ายออกไปจากบริเวณที่เราฉีดนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการ ทำตัวน้ำสำหรับไล่มดและก็แมลงนะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากที่รับชมนะครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องของเราบ้านสวนคุณกรณ์ด้วยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคลิปดีๆต่างๆที่เกี่ยวกับเกษตรนะครับ ออกมาอีกหลายอย่างมากมายเลยนะครับ ยังไงฝากกันด้วยครับยังไงฝาก แล้วก็ฝากนะครับสำหรับ ช่องทางออนไลน์ต่างๆของเรานะครับ เราก็จะมีเพจนะครับ บ้านสวนคุณกรณ์ ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับตัว เกษตรผสมผสานของเรานะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรามีจัดจำหน่ายอยู่นะครับ รวมไปถึงช่องทาง Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยนะครับ สามารถค้นหาร้านบ้านสวนคุณกรณ์มีนอเนงการันนะครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ